นี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งครับ
เก็บรายละเอียด
นี่ขั้นตอนเช็ด รองเท้านะครับ ขัด เก็บความละเอียดให้ลูกค้านะครับ อันนี้รองเท้าเสร็จ 100% แล้วครับ นี่ก็ขัดเงาเช็ดกาว ที่เขาเลอะที่ช่างเขาทำมานะครับ อันนี้ก็มาเก็บ รายละเอียด อันนี้จะเป็นรองเท้า ใส่รับปริญญานะครับ รองเท้าคัตชู ส้น2 นิ้วครับ ใส่รับปริญญาถูกระเบียบเลยนะครับ หรือใส่ในงานพิธีต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นรองเท้าคัตชูหัวตัดนะครับ ที่ว่าหัวตัด จะเป็นทรงหัวเขาเหลี่ยมๆนะครับ คล้ายๆเท้าคนนะครับ คือเวลาใส่แล้วจะไม่บีบนะครับ หัวเขาจะเป็นหัวตัดแบบนี้ครับ หัวตัดหัวแหลมถ้าหัวแหลมมันก็หัวจะเล็กยาวยาวนะครับ อันนี้จะเป็นหัวตัด ส้น2 นิ้วครับ ที่นี้ทำเองขายเองนะครับ ถ้าลูกค้า เข้ามาชมท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเจอคลิปนี้ก็เข้าไปดูในเพจ รองเท้าคัตชูร้านวิเชียรเลยก็ได้นะครับ เข้าไปคุยในเพจ ไปตกลง ไปสั่งซื้อที่นั้นได้นะครับ หรือลูกค้าต้องการมีจำนวนทางร้านก็มีลดให้นะครับ เข้าไปคุยกันก่อนนะครับ เข้าไปคุย ว่าลูกค้าจะสั่งกี่คู่ แล้วสั่งเสร็จก็ มีวางเงินมัดจำกันนิดหน่อยนะครับ พอทำเสร็จทางร้านก็จะขอ เก็บทั้งหมดนะครับ เก็บทั้งหมดแล้วก็ทีนี้ก็ จะส่งให้ลูกค้าเลยขอ ลูกค้าก็ เอาที่อยู่มาให้ทางร้านทางร้านก็จะส่ง อันนี้ก็จะเก็บความละเอียดแหม่นกาวออกให้นะครับ คือเลอะกาวก็ต้องเก็บ เช็ดเท่านี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็มีครับ <laughs> โฆษณาให้เลย ต้องขาดตัวนี้ไม่ได้ครับ โฆษณาให้เขาเลยครับอันนี้ ขัดเงาจะเป็นอย่างดีเลยครับ แต่อันนั้นเป็นน้ำยาเช็ดกาว นี่ครับน้ำยาเช็ดกาวใสๆนี้ ที่เห็นขวดอย่างนี้ไม่ใช่ ของยี่ห้อนี้นะครับเป็นน้ำยาต่างหากคือ เอาน้ำยาเช็ดกาวใสๆนะครับมาใส่ขวด แบบนี้ เวลาเช็ดก็ใส่ผ้า ออกมาเช็ดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ